สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะทุกคน มาทำไข่เค็ม แบบเร่งด่วนกันค่ะจริงๆกบอยากกินไข่เค็มไข่ดาวเค็มอ่ะทุกคนที่เราไปจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยน่ะที่มีไข่ ชายาน่ะกบจำไม่ได้ว่า จังหวัดอะไร กบชอบซื้อมานะเขาจะมีบอกข้างกล่องว่าถ้าคุณจะเจียวไข่ ใช้เวลากี่วันเจียวได้อะไรแบบเนี้ยกบก็เลยแบบอยากกินอ่ะอยู่ๆอยากกินไข่ดาวเค็มนะทุกคนก็เลยมาชวนทุกๆคนทำไข่ดาวเค็มกินดีกว่า นะ ก็เราจะต้องก่อนที่เราจะทำไข่ดาวเค็มเราก็ต้องทำไข่เค็มก่อนแล้วกันทุกคนแบบอันนี้ง่ายๆโอเคกบก็ทำการเตรียมภาชนะนี่เป็นกล่องแบบนี้ นะคะเอาไข่ลงไป5ฟองโอ้ไม่ใช่6ฟองจ้านี่คือไข่ไก่นะทุกคนไข่ไก่ที่นี่ก็จะเป็นสีขาวนะอย่างที่กบบอกเทน้ำส้มสายชูลงไป นี่ เกือบครึ่งขวดเลยทีเดียวนะทุกคน โอเคเราก็จะแช่ไว้แบบนี้5นาทีนะคะทุกคนก็ไม่มีเกลือแกงนะใช้เกลือแบบนี้นะคะทุกคนกบก็ไม่เทเกลือลงไป นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะทุกคนเราก็ ถูๆเปลือกไข่หน่อย กบก็ใช้มือถูๆเปลือกไข่นะคะทุกคน โอเคมาพักไว้นี้ เนี่ยกบก็จะถูๆมันจะมีความมันๆของมันกัดเปลือกนิดหน่อยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวกบไปทำก่อนนะ นี่ค่ะกบได้แล้วกบก็จะคลุก เอาเกลือเยอะๆเลยทุกคน เพราะว่าเกลือที่นี่มันเม็ดเล็กนะ มันไม่มีกบไม่มีเกลือแกงเหมือนบ้านเราทุกคน คลุก กลิ้งไปเดี๋ยวเอาออกไปก่อน มันจะได้สะดวกสบาย กลิ้งกลิ้งกลิ้ง กลิ้งให้ทั่วไข่ แล้วก็กลับมาที่วางที่เดิมของเราที่กล่องของเรากบจะใช้เกลือเยอะๆเลย นี่ กลิ้งไป ให้ทั่วเปลือกไข่ ใส่ลงไป เอามือร่อนๆแบบนี้ วนๆ มันจะได้ทั่วกัน นี่ <coughs> ขออภัยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วน หมุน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  พูดถึงไข่เจียว ไม่ใช่ไข่ดาวเค็มนี่กบชอบมากเลยนะ จำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรทุกคน ถ้ารู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ จริง จำไม่ได้จริงๆ แต่ก่อนเคยซื้อ เพื่อนกบอยู่จังหวัดนั้นน่ะ จังหวัดไข่ยา ไข่ชายาทุกคน อันนั้นเขาจะเป็นไข่แบบเป็นสีดำใช่ไหม คล้ายๆฟอกสีดำอะไร กบจำไม่ได้เป็นสีดำมั้ง ว่า โอเค ใส่ลงไปในกล่อง ครบ 6 ฟองแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอาเกลือที่อยู่ในชามของเรานี่แหละ ใส่ลงไป เดี๋ยวกบจะไม่ถนัดเลยค่ะ ถามว่ามีขากล้องไหมมีค่ะ ทำไมไม่เอามาล่ะคะกบ <laughs> มักง่ายค่ะ <laughs> ขออภัยนะคะทุกคน ไม่ หนูจะเอาให้หมดในนี้ หนูโรยเยอะ เพราะหนูไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่าไง เพราะว่าเกลือมันเป็นเม็ดผงแบบนี้ไงทุกคน หนูก็เลยมองไม่ค่อยเห็น หนูก็เท เท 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 เราก็ปิดฝา อีก 5 วันมาเจอกันนะคะ ทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋า ครบเวลาแล้วนะ ไข่ที่กบ อันนี้เอาไว้ ไม่เป็นไรที่เรา ไข่ที่กบ อะไรนะ ทำเอาไว้ เดี๋ยวกบจะล้าง เพราะกลัวว่ามันจะเค็มมากเกินไป เดี๋ยวกบจะไปทำเป็นไข่ดาวนะทุกคน คุมเอาดิ โอ้ยอย่าแตกนะ แล้วกบจะไปดาว แล้วตอนดาวทำกับข้าว วันนี้มันจะทำผัดกะเพรานะทุกคน แล้วก็แต่ว่าล้างเอาไว้ก่อน กลัวว่ามันจะเค็มมากเกินไป 5 วันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทอดนะคะ มาค่ะทุกคนเรามาทอดไข่ดาว ไข่ดาวเค็มกันนะคะ กบได้ทำการผัดกะเพราเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังร้อนๆเลย เรามาทอดไข่ดาวกันค่ะทุกคน ตอกไข่ดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไข่แดงนะคะทุกคนกบไม่รู้ว่ากล้องมัน จะมองเห็นหรือเปล่านี่ทุกคนเดี๋ยวกบขยับมา ไข่แดงมันจะเป็น ปกติไข่แดงมันจะไข่แดงปกติจะเป็นก้อนแบบเป็นวงรีนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือพอเราทำเป็นไข่เค็มมันจะแข็ง ไข่มันจะแข็งนะทุกคนเรามาทอดกันกบก็ใส่ลงไป น้ำมันกบยังไม่ร้อนใช่ไหมคะเนี่ยใช่ จะใส่ไข่ขาวลงไปก่อนทุกคน น้ำมันหนูยังไม่ร้อนอ่ะที่รัก ใส่น้ำมันเยอะเกินไปเปล่าก็จริงๆทอดไข่นะคะทุกคนเนาะเราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร กระทะแบบนุ่นกระทะ ขออนุญาตเขี่ยไปตรงกลางกระทะแบบ ยังไงอะทุกคนเป็นกระทะที่แบบก้นลึกๆอะมันถึงจะทอดไข่สวยอะ หนูใส่น้ำมันเยอะเกินไปเปล่าแล้วมันไม่อยู่ตรงกลางให้หนูเลย กระทะของกบมันเคิร์ฟอะทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรอะ กบอธิบายกระทะของกบมัน เตามันลาบมาแบบเนี้ยทุกคน มันเอียง มันเอียงนะคะทุกคน มันเอียงมันเอียง ใครเห็นก็ น้ำลายไหลแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้อากาศดีมากเลยนะ ลมแบบโชยแต่เช้าเลยหรือว่ายังไง ที่รักมันจะหนาวแล้วเหรอ วันนี้ลมเย็นสบายมากเลยทุกคน เย็นแบบเย็นสบายมากก็บอกเลย ไม่รู้เย็นสบายมากแบบไหนนะ รู้ว่าแต่จาม <laughs> ทุกคน กบจาม คันจมูกก็อากาศ ส่วนมากกบก็จะทำคลิปคุยไปทำไปคุยไปนะทุกคนจ๋า แล้วกบจะวิทน้ำมันใส่ลงไปในไข่ขาวนะ กบว่าพอแล้วนะทุกคน จริงๆอ่ะกรอบๆกว่านี้ก็ดีนะทุกว่า สามีกบชอบแบบกรอบๆเลยนะ แต่กบว่า โอ้ทุกคนน่ากินมาก น่ากินสุดๆทุกคนจ๋า ใส่ไข่ขาวลงไปก่อน ให้ไข่ขาวมันกรอบสักนิดนึง แล้วค่อยเอาไข่แดงลงไป ก็เป็นไอเดียที่ดีนะทุกคน เอาไข่ขาวลงไปก่อน ทอดไปเลยกรอบๆ นี่เอาแบบนี้ สุดยอดเลยทุกคน ทุกคนเรามาชิมกัน อันนี้ เค็มไหมไม่รู้นะ ให้พี่รักชิมดูนะ อันนี้ของคุณสามีให้พี่รักชิม พี่รักมาอยู่ฝั่งนี้ดิ ใกล้ๆหน่อย เค็มไหม
อืม
เค็มไหม อันนี้5 วัน ไข่เค็ม5 วันนะทุกคน
เนี่ยผมชอบต้มเนาะ
เหรอ ทุกคน ไข่ดาวเค็ม5 วัน รสชาติกำลังเค็มพอดีเลย ไม่เค็มมากพอดีแบบอร่อยเลยทุกคน
ให้ลงให้ให้ลงให้ลง
โอเคค่ะทุกคน กบก็ทอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกบก็จะไปกินข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปทำนะคะทุกคน ไข่ดาวเค็มอร่อยมากค่ะ โอ้ น่ากินไหมคะทุกคน ไข่ดาวเค็ม ขอบคุณที่รับชมค่ะทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ และเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้ว